ดีค่ะ วันนี้ Apple มาแนะนำวิธีการเปิดร้านบน Line OA ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้แอป Line Official Account แล้วก็มา Setting ที่สร้างบัญชีนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็พิมพ์ เราจะตั้งชื่อ Account ชื่อร้านของเรานะคะ ว่าอะไรเราก็พิมพ์ลงไปนะคะ ชอบฟินหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าต้องแล้วแต่เราเลยว่าเราอยากตั้งชื่อร้านว่าอะไรนะคะ แต่ว่าต้องดูว่าเขาอนุญาตให้เราตั้งชื่อนี้หรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกประเภทธุรกิจก็ของเราเป็นเกี่ยวกับสุขภาพ เราก็เรียกที่สุขภาพนะคะ แล้วก็ประเภทย่อยของเราก็เป็นเกี่ยวกับสุขภาพอื่นๆนะคะ ที่เลือกไว้ ชื่อบริษัทก็ใส่ชื่อ Wintech ได้เลยนะคะ ส่วนอีเมลก็ใส่เป็นอีเมลของเรา แล้วเราก็กดตกลงไปเลย ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นว่าข้อมูลใส่ไม่ถูกต้อง อาจจะสะกดคำผิดหรือว่าเป็นคำที่เขาไม่อนุญาตให้ใช้นะคะ เราก็แก้ใหม่นะคะ ลบแก้ใหม่ เอาใหม่นะคะ เป็นช็อป ช็อป ช็อป <laughs> ช็อปฟินนะ Apple พิมพ์ผิด Apple ก็กดทิ้งไปนะคะ ช็อปฟินนะ ช็อปฟินเรื่องเวชภัณฑ์ดีไหมก็พิมพ์ลงไปนะคะ ดูซิให้ผ่านไหม น่าจะได้แล้ว ยังไม่ได้นะคะ เอาใหม่ ก็แก้ใหม่นะคะ จนกว่าจะผ่าน ต้องย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าชื่อ Account นี่คือแล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ Apple ยกตัวอย่างอย่างของพี่ติ๊ก ขออนุญาตยืมชื่อพี่ติ๊กนะคะ อาจจะเป็นติ๊กเวชภัณฑ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปนะ เสร็จแล้วปุ๊บกดตกลงเราก็ได้ชื่อร้านของเรามาแล้ว ก็คือชื่อ Account โอเค ก็กดยอมรับนะคะ แล้วก็กดเริ่มกันเลย ทีนี้เขาก็จะถามวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะคะ เพื่ออะไร เราติ๊กได้มากกว่า1ข้อนะคะ ก็ติ๊กไปเลย Apple ก็จะติ๊กเพื่อให้คนรู้จักนะคะ แล้วก็เพื่อให้มาที่ร้านและเป็นลูกค้าประจำนี่ข้อที่2หน้าที่2นะคะ ก็จะถามว่าเรามีลูกค้าจะตอบแชทลูกค้าแบบอัตโนมัติไหม หรือว่าเราจะปิดนะคะ อันนี้เราเซตได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดต่อไป ถ้ายังไม่เซตเราก็กดข้ามไปก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาตั้งโปรไฟล์ ซึ่งเราจะถ่ายรูปตอนนั้นเลยก็ได้ หรือว่าเราจะมาตอนนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ Apple ก็ได้รูปโปรไฟล์แล้วนะคะ ทีนี้ก็มากดเริ่มใช้กันเลย เราก็จะได้ชื่อร้านของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้เป็น Account ของเราเรียบร้อยค่ะ เท่านี้นะคะ